ทำงานประจำยุคนี้มองไม่ค่อยเห็นทางเปลี่ยนชีวิตยังไง
เออ เออใช่ใช่พี่เข้าใจเลย อะอย่างเพื่อนพี่อย่างเงี้ยทำงานใช่ไหมเป็นเภสัชเป็นงานที่ดีนะแต่พี่คุยกับเขาพี่รู้สึกเลยว่าเขาไม่มีความหวังในชีวิตก็เลยอยากที่จะทำคลิปนี้มาเพื่อแบบให้เห็นว่าเฮ้ยคุณมีงานประจำที่ดีอะอยู่แล้วอะคุณใช้งานประจำที่ดีอะเป็นฐานที่มั่นคงแล้วมาหาโอกาสในตลาดหุ้นได้นะซึ่งจะให้ guideline สี่ข้อที่พี่มองว่าถ้าครบสี่ข้อนี้ได้โอกาสเปลี่ยนชีวิตจากหุ้นก็ยังมีอยู่โลกนี้ <laughs> ประเทศไทยนี้ไม่ได้หมดความหวังไว้ซะทีเดียว อันดับแรกเลยในช่วงเวลาที่เราอัดคลิปเนี้ยเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นไทยแม่งเป็นบ๊วยของโลกอ่ะแม่งมีแต่ข่าวร้ายมีแต่สิ่งที่แย่ๆแต่เต้ก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าวันนี้เราได้กำไรเท่าไหร่นั่นจึงเป็นสัญญาณบางอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นจุดกลับตัวของตลาดหุ้นก็เป็นได้เราไม่รู้อนาคตหรอกแต่ว่าอันนี้เป็น indicator หนึ่งที่พี่จะใช้ประเด็นแรกที่พี่อยากจะบอกคือหากคุณอยากเปลี่ยนชีวิตจากหุ้นจริงๆอ่ะคุณต้องซื้อหุ้นตอนที่ราคามันถูก เซ็นเซอร์ด้วยตัวเองเลยคือมันต้องถูกแบบถูกเหมือนขี้อ่ะไม่ไม่น่าถูกขนาดนี้ซึ่งถ้าตลาดหุ้นไทยมันลงมาขนาดนี้แต่คิดว่าโดยทั่วไปอ่ะหุ้นมันจะราคาลงไหมแม่งคือ super sale เก้าเดือนเก้าของ Shopee โปรโมชั่นพิเศษใช่ไหมลดครึ่งราคาบางทีแม่งบางตัวแม่งลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยก็มีดังนั้นเนี่ยมันจะต้องหาโอกาสในวิกฤตแบบนี้คือเราต้องมองว่าไอ้วิกฤตเนี้ยสำหรับคนปกติทั่วไปอ่ะมันคือวิกฤตแต่ของเราแม่งคือโอกาสที่หุ้นดีอ่ะแม่งราคาถูกมากๆให้เราช้อปปิ้งเหมือนอะถ้าเราไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่เราอยากได้ราคาที่ลดไหม
อยากได้
อยากได้แน่นอนถูกป่ะอ่ะสมมติเนี่ยมือถือเครื่องเนี้ยราคา สี่หมื่น บอกเต้ว่าเฮ้ยราคาหนึ่งหมื่นเดียวเต้ซื้อไหมรีบคว้าเลยถูกป่ะทำไมเป็นหุ้นเราไม่กล้าเห็นไหมเพราะในหุ้นมันมีอะไร psychology บางอย่างที่แบบทำให้เรา fear and greed อยู่ตลอดเวลามันเล่นกับสิ่งนี้เราต้องจับให้ทันคนทั่วไปอ่ะเขากลัวเราต้องมองว่าเฮ้ยในภาวะนี้ไม่มีหุ้นดีที่ราคาถูกรออยู่นี่หว่าดังนั้นเนี่ยตลาด discount ลดราคาให้เราขนาดนี้นี่คือโอกาสข้อที่หนึ่งอ่าต่อมานะถ้าคุณทำการบ้านมาแล้วเออถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รู้ทำการบ้านยังไงไปดูคลิปก่อนหน้านี้เจ็ด step คุณทำการบ้านมาดีแล้วคุณต้องจัดเต็มคุณอย่าเหนียมที่จะซื้อคุณอย่ากลัวที่จะซื้อเพราะถ้าคุณยังกลัวอยู่แปลว่าคุณยังทำการบ้านไม่ลึกพอ get ป่ะให้สองประโยคนะแม่งโคตรเจ๋งพี่ชอบมากพี่ได้จากอาจารย์พี่อาจารย์เอพิสุทธิ์อาจารย์ให้ guideline พี่มาแล้วพี่โคตรชอบมากเลย Fear and Greed เนี่ยมันจะจัดการได้ยังไงเพราะถ้ามันสมดุลได้เราจะรวยจากหุ้นได้คือหนึ่ง Fear ความกลัวลดได้ด้วยความรู้เจ็ด step ที่พี่เคยบอกไปนั่นคือการใส่ความรู้เข้าไปเพื่อลด fear greed ลดได้ด้วยไงระบบคุณต้องมีระบบในการลงทุนที่ชัดเจนว่าเข้าเท่าไหร่ออกที่เท่าไหร่ limit ความเสี่ยงเป็นนี่คือระบบและคุณต้องทำตามระบบนั้นให้ได้ด้วย fear ลดด้วยความรู้ greed ลดด้วยระบบอ่า ดังนั้นเวลาที่โอกาสมาถึงตรงหน้าคุณจะต้องจัดเต็มคุณต้องกล้าซื้อในจำนวนที่มันเยอะพอเพราะมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไม่ได้เลยถ้าคุณซื้อแบบนิดเดียวถูกไหมดังนั้นนี่คือสิ่งที่คุณต้องไปทำการบ้านกับตัวเองต่อมาซื้อแล้วซื้อเยอะแล้วก็ยังไม่พออีกคุณต้องถือมันให้นานพอถือไปจนถึง value แท้จริงในอนาคตที่คุณทำการบ้านไว้บางคนนะขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงี้ยเอาละ take profit ไปแล้วเพราะว่ากลัวกำไรหายเห็นไหม ความโลภความกลัวแม่งเล่นงานเราตลอดทุกวินาที หุ้นขึ้นเราก็กลัวก็โลภใช่ไหมครับ ดังนั้นหากคุณทำการบ้านมาแล้วว่า มันควรจะไปที่เท่านั้นเท่านี้ คุณมี Data รองรับนี่ คุณก็ต้องกล้าถือมันให้นานพอ พอมากจนมันเปลี่ยนชีวิตคุณจริง ๆ ได้ นึกภาพนะ คุณใส่เงินไปแสนหนึ่งมันขึ้นมาเท่าตัวเป็น สองแสนคุณเอาละ คุณเก็บกำไรกลับบ้านละ มันขึ้นต่อปึ๊บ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 แท้จริงพอร์ตคุณต้องได้ หนึ่ง ล้านนะแต่คุณได้ สองแสนโอ้โห มันน่าเสียดายไหมดังนั้นคุณต้องถือให้นานพอ สุดท้ายมันจะมา support ว่าทำไมคุณต้องถือให้นานพอ ถ้าหากหุ้นตัวนั้นอยู่บน megatrend คุณจะถือมันได้นานพอ เพราะ megatrend มันจะเหมือนเป็นคลื่นยักษ์เลย ที่จะพัดพาให้เรือเล็ก ๆ อย่างหุ้นของเราเนี่ยไปกับกระแสเนี่ยได้ไกลๆ ได้นานๆ ได้ยาวๆ ดังนั้นคุณต้องทำการบ้านเรื่อง megatrend ซึ่งในไทยจะมีทั้งหมด สี่ อย่างที่คุณควรไปศึกษา หนึ่ง Aging Society and Wellness คือเรื่องของสุขภาพ และการสร้างบริการบางอย่างที่ตอบโจทย์ Silver Age หรือคนสูงอายุ สอง คือ Green Energy คือคุณต้องมองให้เห็นก่อนว่าประเทศไทยแม่งเป็นประเทศอยู่ในเขตร้อนเส้นศูนย์สูตรแม่งได้ประโยชน์และ unfair เต็มๆเลยในเรื่องของ Green Energy ไปศึกษาเรื่องนี้เพิ่ม สาม คือเรื่องของ e-commerce รู้ไหมว่ามีคำกล่าวว่า Facebook อ่ะเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย คนใช้ Facebook เยอะมากนะในไทย TikTok ก็เยอะมากนะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือเทรนด์หนึ่งเหมือนกัน ไทยไม่มีหุ้นแบบนี้โดยตรงอยู่แล้ว แต่มันมีอิทธิพลทางอ้อมอะไรบางอย่างไหม ในหุ้นตัวไหนไหม ก็ลองไปศึกษาดู สุดท้ายคือ เอ ไอ Internet of Things อันเนี้ยแน่นอนว่าไทยไม่มีเทคโนโลยีของตัวเองหรอก แต่เราจะมีบางบริษัทที่รับผลิตบางอย่างเนาะในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เราไปศึกษาเพิ่มตรงนี้ ก็คิดว่าจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตจากหุ้นได้จริงๆ ความหวังยังมีอยู่ ถ้าคุณไม่เห็นความหวังเลย ความหวังจะไม่มี โอกาสจะไม่มา คุณต้องตั้งเข็มให้ถูกก่อนว่าคุณเป็นตัวเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิตจากหุ้นได้เหมือนกัน